ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพักครึ่งนะครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึง มาเตโอ โควาซิชนะครับผม อดีตกองกลางของเชลซีที่ตอนนี้ย้ายไปเปิดตัวอยู่ในถิ่น เอติฮัดสเตเดียมแล้วนะครับผม โดยมาเตโอ โควาซิชนะครับผมย้ายมา อยู่ในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ เมื่อปี ไหนวะ 2017-18 นั่นนะครับผม ย้ายมาจาก เรอัลมาดริดนะครับผม โดยการคาดหวังว่าจะมา เป็นตัวเชื่อมบอลแล้วก็ตัวทำเกมนะครับผมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ โดยก็ แรกๆก็ เป็นอย่างนั้นแหละครับผมเพราะว่าเขาก็โชว์ผลงานได้ดีมาตลอดกับเชลซีนะครับและถือว่าเป็น คนที่ฝากผีฝาก ฝากยังไงนะ
ฝากผีฝากไข้
ฝากผีฝากใคร่นะครับผม ได้คนหนึ่งเลยครับผมเพราะว่า มีความ เก๋าเกมมากๆเลยครับผมเพราะว่าเป็นถึง นักเตะทีมชาติโครเอเชียนะครับผม แล้วก็ ในปี 2018 ปีนั้นก็ได้ถึงรองแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับผมและปีล่าสุดก็ได้อันดับ 3 นะครับผม ที่ประเทศกาตาร์ สำหรับมาเตโอ โควาซิชนะครับผมถือว่าเป็นกำลังหลักใน เชลซียุคก่อนหน้านี้ครับผมที่ โทมัส ทูเคิลนะครับได้บัญชาเกมโดยปี 2021 ครับผมที่เชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับมาเตโอ โควาซิชก็ ถือว่า มีส่วนร่วมส่วนสำคัญนะครับผม โดยจะมีกองกลางอย่างเอ็นโกโล กองเต้แล้วก็มาเตโอ โควาซิชและจอร์จินโญ่นะครับผมในปีนั้นที่ประสานงานกันแล้วก็ทำให้แดนกลางของเชลซี รัดกุมครับผมแล้วก็ ทะยานเข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็คว้าแชมป์ มาได้นะครับผม และล่าสุดครับผมมาเตโอ โควาซิชก็ได้ย้ายไปที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผม โดย ทางของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ให้มาแทนที่ของทางด้านของยูคายกุนโดกันนะครับผมที่ล่าสุดก็ย้ายไปอยู่กับ FC บาร์เซโลนาแล้วที่แบบ ตามคาดนะครับที่เขาว่าจะย้ายไปแล้วก็ โควาซิชครับผมเข้าไปอยู่ในถิ่น เอติฮัดสเตเดียมโดยสวมหมายเลข 8 นะครับผมแทนกุนโดกันเลยแล้วก็สไตล์บอลคล้ายๆกันเลยครับ เหมือนกับ ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับสำหรับโควาซิชเพราะว่าก็ เล่นให้กับเชลซีมาแล้วก็ก่อนหน้าที่ย้ายไปออกจากเชลซีก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยครับผม นะครับผมก็ อยากจะพูดถึงนักเตะคนนี้ยังไงบ้างครับมีอะไรไหมหรือว่า
ไม่มีครับ
อ๋อก็ มันสไตล์คล้ายๆเหมือนจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ไหมครับคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ครับคนละคลาสกันเลยครับอ่ะ
เอ้ยมันยืม
ผมพูดสักนิดนึงนะครับ
ยืน
สำหรับโควาซิชนั้นถ้าจะเอาไปแทนในตำแหน่งของกุโดกันก็ ถือว่า ได้ตามที่กัวเดโอลาต้องการเลย
ครับ
และ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ โควาซิชมีความเสถียรมากกว่ากุนโดกันนะครับ
ทำไมครับผม
มีความ เทคนิค แผ่วพราวกว่านะครับแล้วก็มี แต่ว่าในการจ่ายบอล อาจจะไม่ดีเท่า กุนโดกันแต
ผม่กลัวกันเขายิงเยอะนะครับ
ก็นั่นไงครับก็คือ เหมือนกันแต่แตกต่าง คุณเก็ตไหมครับสำหรับโคสิตมีความเสถียรมีเสถียรภาพที่มากกว่าสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีความเป็นผู้นำในแดนกลางรวมถึงในห้องแต่งตัวเขาก็สามารถคอยบัญชาคอยสั่งการได้นะครับ
เนี่ย ต่อ ครับ
มีความเป็นผู้นำสูงเลยทีเดียวครับสำหรับโควาซิชนั้น ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งในคนที่ เป็นจอมทัพ ของทีมใดก็ตามที่เขาลงเล่นนะครับ
ครับผม
และ จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของกวาร์ดิโอลาในการ คว้าความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะอายุ หลักสามแล้วแต่เจ้าตัวผมมองว่ามี DNA โครเอเชียแบบนี้น่าจะยืนระยะได้ถึง 60 ปีนะครับถึงจะเริ่ม
ก็
รู้สึกว่าเอ๊ะแขวนสตั๊ดดีไหม
เหมือนกับลูก้าโมดริชใช่ไหมครับผม
เหมือนกับอีวานเปริซิชนั่นเองครับ
รุ่นพี่ รุ่นพี่ในโครเอเชียนะครับผมอย่างเช่น โบโซวิชอย่างนี้ครับผมก็โครเอเชีย
ครับ
ล่าสุดก็ย้ายไป
โบโซวิช
ลังเบน
โบโซอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โบโซวิชโควาซิช โฮมานิช อะไร ไม่ใช่นะ
ครับ
ก็ ยังไงต่อครับสำหรับโควาซิช
ประเด็นไหนครับคุณอยากฟังประเด็นไหนครับ
การ ประสบความสำเร็จไหมในการ ย้ายไปแมนซิตี้ครับ
ตกชั้นครับ
แมนซิตี้ตกชั้นเลยเหรอครับ
เชลซีตกชั้นครับเพราะว่าไม่มีโควาซิช
น่าจะใช่นะครับน่าจะเรื่องจริงนะครับเรื่องนี้ผมก็
ครับ
ทำไงได้ครับผม
ก็
ปีหน้าผมเชียร์ลูตันทาวน์ครับ
ลูตันทาวน์
แค่นั้นครับ
ปีหน้า ตกชั้นเหมือนกันครับ
ไม่ครับแต่ว่าผมก็จะเชียร์ลูตันทาวน์ดีกว่าเชลซีแล้วกันครับผม
ก็เชียร์เลยครับ
ครับ
เพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดในการเชียร์ทีมที่ไม่ค่อยเก่งครับ
เอ้ยนี่
ผมชอบทีมที่แบบเล่นบอลสนุกครับ ไม่ใช่
ทีมไหนครับ
เล่นบอล รอแพ้ครับ รอรับรอแพ้อะไรแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคครับต้องเล่นแบบ วิ่งเข้าใส่ วิ่ง pressing พยายามทำช่องให้เพื่อน
หมายถึง
ยิงประตูเยอะๆแบบนี้ครับ
พูดถึงทีมไหนครับเนี่ยที่
มาลาก้าครับ ก็เป็นทีมในดวงใจของผมนะครับ
เอ่ยมา มาลาก้า
ทีมนี้ ผมรอลุ้นให้
มายอร์ก้าเหรอครับหรือว่าอะไร
พวกเขา มาลาก้าครับ
มาลาก้า
คุณรู้จักไหมครับ
ผมก็อยากแต่มายอร์ก้าครับ
คุณ สมัยไหนเนี่ยครับ
มายอร์ก้า
รอลุ้นให้พวกเขากลับคืนสู่ลีกสูงสุดของสเปนนะครับ
ครับ
คุณโอมก็รอติดตามครับ คืนความยิ่งใหญ่ได้เมื่อไหร่
เรียกผมด้วยนะครับ
ก็ เขาเรียกอะไรครับแบบแฟนๆบอลทั่วโลกคงประจักษ์ คุณต้องย้อนกลับมาดู EP นี้นะครับที่ผมพูดถึงมาลาก้าเอาไว้เขาจะกลับมายิ่งใหญ่ อย่างแน่นอนเหนือทั้งบาร์เซโลนาเชลซี แล้วก
เอาเชลซีเล็ยมันคนละลีกกันครับมันไม่ต้องมาเปรียบกันก็ได้
อ้าว ก็ไปเล่นยูฟ่าไงครับแล้วก็ไปเจอกัน ก็
ไม่ได้เจนะครับเชลซีไม่ได้ไปหรอกครับ
อ๋อก็คือไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปเพราะว่าจบอันดับ5
ไม่ได้ไปสักอันหรอกครับยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ไม่ได้ไปสักอันเลย
เอาสรุปครับสำหรับโควาซิชเป็นไง ดีไหม
ปังครับผมบอกเลยว่าปัง
ผมว่าปูดครับ น่าจะหัวปูดครับโดนฮาแลนด์กระแทกเอา
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับผมก็เท่านี้ครับ
ไม่มีนะครับ ก็ปิดเลยครับ
ก็ปิดเลยครับปิดเลยครับ
ก็ส่งนิดนึงครับส่งนิดนึง
ก็ ให้กำลังใจเราด้วยครับผม
ครับ
ครับ
ไม่ต้องให้อะไรทั้งนั้นครับ
ให้กำลังใจด้วยครับ
ผมไม่ต้องการครับผมสร้างได้ด้วยตัวเอง
ครับ